ค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจนะคะ งดเว้นเนื้อสัตว์ ก็พาเข้าครัวทำผัดหมี่ ผัดหมี่เหลืองหรือว่าหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ อันดับแรกเราก็จะมีผักที่ผัดด้วยนะคะ มีกะหล่ำปลี มีแครอท มีเห็ดหอม แล้วก็ใบกุ้ยช่าย ต้นหอมนะคะ ใส่เพิ่มสีสันลงไป ส่วนหมี่นั้นเราซื้อมาเรานำไปต้มก่อนนะคะ <coughs> ต้มให้เส้นนุ่มก่อนค่ะ แต่ในที่นี้ผัดแบบใส่กระเทียมนะคะ ก็จะไม่ใช่เจนะคะ เป็นมังสวิรัติ ผัดเห็ดหอมก่อนเลยนะคะ ส่วนน้ำมันเราใช้น้ำมันมะกอกผัดนะคะ เราเลือกสรรน้ำมันนิดนึง เวลาเรารับประทานหรืออะไรจะได้สบายใจเนาะ ในเรื่องคอเลสเตอรอล ผัดผักสุกแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วจะใส่ซอสหอยนางรมก็ได้นะคะ เพราะเราทานเป็นมังสวิรัติไม่ใช่เจนะคะ ผัดสุกแล้วก็ใส่ใบกุ้ยช่าย ต้นหอม สุดท้ายเลยนะคะ รสชาติจะก็ออกหวานเค็มมันเล็กน้อยนะคะ ถ้ามันเลี่ยนเราก็เติมพริกป่นลงได้ค่ะ อร่อยค่ะ